จากแยกประมาณสามสี่ร้อยเมตร
คุณผู้ชมครับกลับมาอยู่ในรายการกู้ภัยหัวใจแกร่งกันต่อครับแน่นอนช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาพบกับประสิทธิภาพแล้วก็ศักยภาพการทำงานนะครับของพี่ๆสถานีดับเพลิงลาดกระบังแห่งนี้ครับที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนะฮะจะเห็นได้เลยครับว่านี่คือเรือนะฮะผิวน้ำนะครับขับเคลื่อนด้วยกำลังลมแต่ว่าเรือนี้จะใช้ทำอะไรแล้วก็จะมีการทำงานอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวกับกล้องหน่อยครับ
ครับผมนายประชาติแก้วโพทองตำแหน่งเจ้างานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญการครับ
สวัสดีครับ ผมนายวุฒิชัยเยนา ตำแหน่งเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยปฏิบัติการครับ
ครับ ครับ
เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการที่สองของสถานีดับเพลิงลาดกระบัง รับผิดชอบหน้าที่วันนี้ด้วยครับ
อย่างที่เราบอกกันไปเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเรือผิวน้ำขับเคลื่อนด้วยกำลังลมเรือนี้จริงๆแล้วจุดประสงค์ครับในการทำงานของเขา สร้างมาเพื่อที่จะทำอะไรครับ
เอ่อจริงๆเรือลำนี้เป็นใช้ในกรณีที่มีชุมชนติดแม่น้ำนะครับรถไม่สามารถเข้าถึงที่เกิดเหตุได้เราจะใช้เรือตรงนี้เพื่อระงับเหตุนะครับ
ครับ อืม อืมครับใช้เรือตัวนี้เพื่อระงับเหตุขณะเดียวกันคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าไม่ได้มีเพียงแค่เรือเท่านั้นเพราะว่าด้านหน้าก็ยังมีรถสีแดงๆคันใหญ่ๆแล้วรถคันนี้แหละครับทำไมต้องติดพ่วงกับเรือลำนี้ด้วยครับ
ครับ เอ่อมันเป็นส่วนควบนะครับเวลาเกิดเหตุในกรณีกรณีที่คลองของเรา
อืม
มันจะไม่เชื่อมโยงกันทั้งหมดครับกรณีที่คลองไม่เชื่อมโยงเราก็ต้องใช้รถคันนี้ลาก
ครับ อ่าลากเรือไปแล้วก็ไปลงน้ำอีกรอบหนึ่งนะครับต้องบอกนิดนึงคุณผู้ชมครับว่าเรือนะครับลำนี้หรือว่า
ไปครับ ครับผม ใช่ครับ
airboat เนี่ยมีเพียงสี่ลำเท่านั้นมีสี่ชุดเท่านั้นนะฮะกับสี่พื้นที่หรือว่าสี่สถานีดับเพลิงที่ได้ใช้นะฮะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ airboat ลำนี้กันให้มากยิ่งขึ้นครับว่าประสิทธิภาพการทำงานของเขาเป็นอย่างไรกันบ้างและอุปกรณ์ที่ติดเรือนั้นมีอะไรกันบ้างตามมาเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมมายืนอยู่บริเวณของหน้ารถลากจูงนะครับที่เอาไว้ใช้ลากกับเรือ airboat นั่นเองสำหรับรถลากจูงครับพี่วุฒิชัยครับ เขามีอุปกรณ์อะไรบ้างการทำงานของเขาใช้ทำอะไรบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
รถคันนี้นะครับเป็นรถ Isuzu นะครับ
ครับ
เป็นรถ โฟร์ wheel นะครับขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี นะครับอุปกรณ์ที่ประกอบอยู่ในนี้นะครับมีอุปกรณ์ตัดถ่างง้างงัดนะครับ
ครับ อืม
มีหมวกแล้วก็มีร่มเอ่อมีเสื้อชูชีพนะครับ
ครับ
จำนวนแปดตัวนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฉายนะครับมีอุปกรณ์ หัวฉีดนะครับสะท้อนแรงดันนะครับแล้วก็มีสายฉีดน้ำดับเพลิงอุปกรณ์รองล้อนะครับแล้วด้านหน้ารถนะครับก็ยังมีสปอตไลท์ที่ควบคุมทิศทางด้วยรีโมท
ครับ อืม
พร้อมกับไซเรนนะครับผมไซเรนในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการอำนวยความสะดวกเรื่องการจราจรนะครับด้านหลังรถเนี่ยประกอบด้วยเครื่องเอ่อเขาเรียกเครื่องบลขครับคือเครื่องเอ่อฉีดน้ำดับเพลิงนะครับแบบเอ่อแบบแบบที่เอ่อหาบหาบหามนะครับผม
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ข้างหลังเป็นเครื่องขนาดเอ่อสามสูบครับนะครับ
ครับ
เอ่ออยู่ที่สี่สิบแรงม้าครับผม
อืม
นะครับแรงอยู่ที่สี่สิบแรงม้าเป็นสามสูบสี่จังหวะยี่ห้อโตฮัตสุครับ
ครับ ครับ
ครับแรงดันน้ำนี่ก็ออก ได้ประมาณ หกถึงแปด บาร์นะครับผมครับ
อืม
ซึ่งประกอบกับเรือแอร์โบ๊ทในการออกปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ครับ ครับ คือถามนิดนึงครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการใช้รถลากจูงเนี่ย จะต้องใช้ควบคู่ไปกับเรือแอร์โบ๊ททุกครั้งเลยไหมครับพี่
ทุกครั้งครับที่ออกปฏิบัติหน้าที่ครับ
ครับ อืม คือตัวของเขาเองเนี่ย
ใช่
คือแยกไปได้อยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่สามารถจะทำหน้าที่ได้เต็มที่
ถูกต้องครับ
ครับ ก็ต้องไปพร้อมกับเรือ
รถ ใช่ครับรถนี่ก็อเนกประสงค์เหมือนกันครับสามารถที่ออกปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องเหตุบริการประชาชนในเรื่องจับงูหรือว่าตีต่ออะไรต่างๆใช้แยกได้ครับแต่ว่ากรณีนี้ก็มีจุดลากจูงเพื่อที่จะลากเรือในการออกปฏิบัติหน้าที่ได้เพิ่มเติมครับเป็นจุดลากจูงที่เป็นบอลลูนเอ่อเป็นเป็นเป็นหัวนกแก้วครับเป็นตัว
ครับ อ๋อครับ ครับ อ่า ครับ
cover ที่ติดอยู่กับท้ายรถครับผม
อ่าครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นประสิทธิภาพนะครับของรถลากจูงครับ แต่อย่างที่บอกไปเขาไม่ได้มาคนเดียวครับ เขามีคู่ด้วย เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับเรือแอร์โบ๊ทกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หลังเรือแอร์โบ๊ทนะฮะหรือว่าเรือผิวน้ำขับเคลื่อนด้วยกำลังลมครับมาทำความรู้จักกับเจ้าเรือลำนี้กันให้มากยิ่งขึ้นครับพี่อภิชาติครับเป็นไงบ้างครับ เรือลำนี้การทำงานของเขาเขาทำงานยังไงครับ
ครับเอ่อก่อนอื่นต้องมาแยกก่อนนะครับว่าเรือนี่ประกอบด้วยสองส่วนนะครับส่วนที่เป็นตัวเรือกับส่วนที่
ครับ อืม ครับ
เป็นตัวเครื่องขับเคลื่อนเรือนะครับผม
อ๋อ ครับ
เรือนั้นฉีดด้วยขึ้นรูปด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ
ครับ
มีความยาวห้าเมตร
อืม
ครึ่งนะครับกว้างสองเมตรสี่สิบ
ครับ อืม
สูงเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ
ครับ
ส่วนตัวเครื่องที่ขับเคลื่อนนะครับจะมีสามใบพัด
ครับ
สูงเจ็ดสิบห้านิ้วนะครับใช้คันเร่งในการ บังคับนะครับและคันชักในการบังคับเรือนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับผม
ครับ อ๋อ
ครับ
พี่ครับผมสงสัยจังเลยอ่ะ ปกติรถดับเพลิงเนี่ยเวลาที่จะวิ่งไปดับเพลิงนะฮะเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชน เขาก็จะต้องมีถังเก็บน้ำถูกไหมครับ แต่ว่ามาอยู่บนเรือลำนี้เห็นบอกว่าเรือลำนี้เนี่ยใช้เพื่อที่จะไปดับเพลิงบริเวณริมแม่น้ำหรือว่าชุมชนที่อยู่ริมฝั่งน้ำเอ๊ะ
ครับ อ่าถูกต้องครับ
แล้วถังดับเพลิงเขาอยู่ไหนครับ
เอ่อเรือของเรามันวิ่งบนน้ำอยู่แล้วครับเราต้องมีน้ำครับผม
อ่าครับ <laughs> ครับ
ทีนี้การใช้น้ำของเราก็จะมีปั๊มน้ำติดบริเวณหัวเรือนะครับผม
อ่าครับ
สูบน้ำจากแม่น้ำลำคลองฉีดไปยังที่บ้านเรือนที่เกิดเพลิงไหม้ครับผม
อืม อ๋อ อย่างนี้ก็คือสูบน้ำจากแม่น้ำลำคลองแล้วก็ฉีดได้เลย
ใช่ครับ
ไม่ต้องมีถังบรรจุน้ำอะไรทั้งนั้น
ถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วกำลังแรงดันแหละครับ เขาสามารถจะฉีดได้ไกลขนาดไหนครับพี่
เอ่อระระยะฉีดไกลสุดน่าจะประมาณสามสิบเมตรนะครับผม
โอ้โห ไกลเหมือนกันนะฮะก็คือสามารถจะดับไฟในอาคารสูงได้เหมือนกัน
ครับ
กรณีถ้าเกิดว่าเอ่ออยู่ริมแม่น้ำแล้วก็มีอาคารสูงๆเกิดเพลิงไหม้
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ
นะครับอ่ะคุณผู้ชมครับทำความรู้จักกันมามากพอแล้วนะฮะกับเรือแอร์โบ๊ทแล้วก็รถลากจูงเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดูประสิทธิภาพการทำงานของเรือแอร์โบ๊ทกันครับ เอาคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปติดตามประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าเรือแอร์โบ๊ทนะครับรวมไปถึงนี่ฮะผมจะนั่งรถลากจูงครับพาเรือแอร์โบ๊ทไปเรากำลังจะไปที่ไหนครับพี่หน่อยครับ
เราจะไปท่าน้ำวัดลาดโกษานะคะเพื่อที่จะนำเรือแอร์โบ๊ทลงที่ท่าน้ำของวัดลาดโกษาค่ะ
อืม ครับระยะทางห่างจากนี่ประมาณกี่กิโลเมตรครับ
ระยะทางห่างจากนี่ประมาณ หก กิโลเมตร
หกถึงเจ็ด กิโลเมตรนะครับ
หกถึงเจ็ดกิโลเมตรค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับเชื่อว่าหลายคนอยากรู้แล้วฮะว่าเจ้าเรือแอร์โบ๊ทจะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับไปเลยครับพี่ครับ
ค่ะ ได้ค่ะเปิดได้
อ๋อโอเคครับ
ค่ะเราเปิดได้
เชิญเลยครับพี่หน่อยขึ้นเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ กับคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็สมราคาของเรือผิวน้ำขับเคลื่อนด้วยกำลังลม แต่สิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็นนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะอาสาพาคุณผู้ชมครับ ลงเรือไปชมการสาธิตประสิทธิภาพของเรือแอร์โบ๊ทมาดูกันสิครับว่าจะยอดเยี่ยมแค่ไหน กับรายการกู้ภัยหัวใจแกร่งสำหรับวันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนครับ ช่องของเราเมืองหลวงของเราทุกเรื่องราวของกรุงเทพมหานครเกิดขึ้นที่นี่ MetroTV โทรทัศน์มหานคร พี เอส ไอ ช่อง สองสองหนึ่ง สวัสดีครับ